ไผมาเบิงคือคุ้มสุดคุ้มนะครับ ตื่นตากว่ารอบแรกครับ แล้วก็สคริปต์ใหม่ก็เปลี่ยนใหม่พร้อมนะครับ สคริปต์นี่เบิงผู้ต่อยกำลัง อันนี้สดจากหน้างานนะครับ อย่าเบิงผู้เดียวเด้อแม่กดแชร์นำนะครับ พี่น้องปองป่ายเฮาก็สิได้เบิงนำลางคนเพิ่นยังไปเก็บเห็ดเผาะอยู่ในภูในผาบ่ทันลงมาอยู่ นะครับ ใจเกินร้อยปะทะปฐมนะครับ มาผู้นาปฐมมา เจ้าคิดเบิงต่างเวทีคู่กันมื้อนี้เวทีเป๊ะเลย ตรงกันเป๊ะเลย 10 10 10 10บ่หัก เฉพาะเบิ่งเฉพาะฉากสักสองวงนี่ก็คุ้มแล้วแม่250 บาทบัดนี้มื้อแลงนะเริ่มเต้ยเวลา 18 นาฬิกานะครับ 18นาฬิกา30 นาทีนะครับ ตอนนี้ประตูเปิดแล้ว ขายบัตรแล้วนะครับ เอานะครับ เตรียมพร้อมการทำการเบิงคือบริเล่นใส่กันเสเล่งเสงใส่กันครับ เต้ยรอบแรกเป็นเต้ยรวมนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์และหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยสิไปเต้ยทั้งประถมก่อนนะครับ ขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์เต้ยในมวลมวลกันสักก่อน1 ชั่วโมง หลังจากนั้น ประถมกสิกลับมาเตยอยู่ทั้งใจเกินร้อยนะครับ จากนั้นก็โชว์ วงไผ่วงมั่นใจเกินร้อยโชว์จบจะเป็นโชว์ทั้งประถมนะครับ เสร็จแล้วก็โชว์ คอนเสิร์ตช่วงที่2เสร็จแล้วก็เต้ยล่า การเต้ยล่าคือประถมมาขึ้นหมอลำใจเกินร้อยครับ เต้ยล่า ล้นเวทีแม่ล้นเวที นะครับบ่อยากให้พลาด เปลี่ยนแบบใหม่เจ้าเบิงแม่ว่าโอ้ยแม่เป็นอย่างนะสักหลากสักหลากคือไงแมงมุมมือแรงพิเศษพิเศษ นะครับบ่าวภูไทยนั่นบ่ได้ไล่เด้อแม่บ่าวภูไทยจะมาบันทึกเทปบันทึกวิดีโอนะครับ น่าจะเป็นบ่าวนนท์หรือเปล่ากะบ่รู้นะครับกระจอบเบิงเอาเด้อแม่ นะครับ มีโชว์ให้ตื่นตานะครับ เบิงปฐมบัดนี้อ้ายแม่เสเลงเสง คักโพดโพ อยากมีเงินล้านเงินแสนได้เนาะจ้างเพิ่นมาคู่กัน บ่าวภูไทยเดินทางมาฮอดแล้ว บ่าวภูไทยบ่ได้ไล่เด้อแม่ วันนี้ไม่มีไลฟ์ของบ่าวภูไทยนะครับ วันนี้ไม่มี ไลฟ์สดของทั้งบ่าวภูไทย แต่สนามมันจืดเนาะถ้าฝนบ่ตกนี่บ่นนว่าคักเด้ นะครับบัดนี้สนามมันจืด แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้มักม่วนจะ แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้มาฟังลำนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับ บัตรราคา 250 บาทหมอลำใจเกินร้อยปะทะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ